สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสังวาลย์ ใหม่สวัสดิ์นะคะ เป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านป่าบงนะคะ ดิฉันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลบ้านฝายนาแซง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีพี่น้องทั้งหมด หก คน ดิฉันเป็นคนที่ห้า ฐานะครอบครัวก็มาจากยากจนนะคะ ก็พยายามดิ้นรนใช้ชีวิตเข้ารับการศึกษานะคะ เพื่อที่จะมาเป็นครูให้ได้ในปัจจุบันนี้ ชีวิตครอบครัวนะคะ สามีเป็นข้าราชการตำรวจ อยู่ที่สถานีตำรวจบ้านกลาง ร้อยตำรวจเอกนิกรแม่สวัสดิ์ มีลูกด้วยกันสองคน คือนางสาวจันทการใหม่สวัสดิ์ และนายกิติทักษ์ใหม่สวัสดิ์ค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ ดิฉันได้รับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านฝายนาแซงในระดับชั้นประถมศึกษา และก็จบการศึกษาที่นั่นในชั้นประถมศึกษาปีที่ที่เจ็ดนะคะ ต่อจากนั้นก็ศึกษาต่อที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า พอสำเร็จการศึกษาแล้วก็ไปทำการศึกษาต่อที่วิทยาลัยพิบูลสงคราม วิทยาลัยครูนะคะ ก็เรียนอยู่ที่นั่นเอกการอนุบาลศึกษา เรียนได้สองปีก็สำเร็จการศึกษาที่นั่น หลังจากนั้นก็ทำการศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ จนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี และหลังจากนั้นก็สอบบรรจุได้ที่โรงเรียนบ้านซับสำกง ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลา สามปีค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านป่าบง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานพิเศษ คือเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนค่ะ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ฉันต้องขอขอบพระคุณชาวบ้านที่บ้านป่าบงนะคะ ที่ให้การดูแลและการต้อนรับด้วยดีตลอดมา ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ในโอกาสงานเกษียณอายุราชการของคุณครูสังวาลย์ใหม่สวัสดิ์หรือพี่สังวาลของน้องๆ เป็นครูสอนประจำชั้นป สาม สอนให้นักเรียนมีความรู้ สามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ทำให้นักเรียนชั้นป สาม มีคุณภาพ มีผลการทดสอบ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศในทุกปีนะคะ แล้วก็งานด้านการเงินนะคะ ท่านก็ทำได้อย่างถูกต้องตามกฎระเบียบ มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และพี่สังวาลยังเป็นพี่สาวที่น่ารักของน้องๆนะคะ จะคอยดูแลช่วยเหลือน้องๆในเรื่องต่างๆนะคะ แกเป็นครูที่รักของนักเรียนของชุมชนนะคะในวาระที่พี่สังวาลจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะคะ ก็รู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายคุณครูที่ดีๆ ที่มีคุณภาพในการทำงานนะคะ แล้วก็ใจหายนะคะ ที่จะไม่ได้ร่วมงานกันอีก แต่ก็เชื่อว่าพี่สังวาลคงจะแวะเวียนมาหาน้องๆตลอดนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะกับพี่สังวาลด้วยนะคะ ที่จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากที่ได้ทำงานมาอย่างยาวนานนะคะ จะได้กลับไปดูแลครอบครัว ดูแลลูกๆหลานๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ พวกเราชาวป่าบงนะคะ ก็ขอให้พี่สังวาลนะคะ มีแต่เจอแต่ความสุข เจอแต่ความโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็พี่สังวาลเนี่ยจะอยู่ในใจพวกเราเสมอนะคะ ด้วยรักและเคารพ
พี่สังวานดีใจด้วยนะคะถึงวันเกษียณแล้วไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะพี่แล้วก็ให้มีความสุขมากๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับวันเวลาราชการแล้วพี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการครองรักครองเรือนด้วยค่ะขอบคุณคำแนะนำดีๆที่มีให้กับทุกๆคนในโรงเรียนบ้านป่าบงเลยนะพี่สุขสันต์วันเกษียณและสดใสวัยเกษียณนะคะพี่สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวกัญญวี จ่าจงนะคะ ศิษย์เก่าจากโรงเรียนบ้านป่าบงค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่หนูมีต่อครูสังวาลนะคะ หนูรู้สึกว่าครูเขาเป็นคนใจดี มีเมตตา แล้วก็น่ารักกับนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ และหนูรู้สึกว่าครูเขาหวังดีกับนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ และเนื่องในวันเกษียณอายุราชการครูนี้ หนูขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พักผ่อนเยอะๆค่ะ และต่อจากนี้ขอให้ครูมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ครูจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนค่ะ เจนจิราเต็มราศีค่ะ ค่ะ ก็ความรู้สึกที่มีต่อครูสังวาลนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีใจและภูมิใจค่ะ ที่ที่ที่ได้เรียนกับครูสังวาลแล้วก็มีความอ่าห่วงใยค่ะ ห่วงใย เป็นห่วงใยคุณอ่าคุณครูสังวาลอยู่เสมอเลยค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็ก็ได้มีโอกาสเข้าไป เอ่อที่โรงเรียนป่าบงค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณครูหลายๆท่านค่ะหนึ่งในนั้นก็มีคุณครูสังวาลด้วย ก็ได้คุยกันค่ะสัพเพเหระถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็เอ่อ ก็รู้สึกค่ะว่า เอ่อ คุณครูยังเป็นห่วงเรามากๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเอ่อ นักเรียนตัวเล็กๆสำหรับในสายตาครูสังวาลอยู่เสมอก็ เป็นความรู้สึกที่ เอ่อ มันพูดออกมาไม่ได้ค่ะ เออพูดแล้วก็จะร้องไห้อย่างเงี้ยเออ เออ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเขาก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆอย่างเลยค่ะซาบซึ้งแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ ที่มีโอกาสได้มาพูดด้วยขอบคุณโอปอด้วยที่ที่ทักแชทชวนมา ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิกรการบรรจง เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านป่าบง เนื่องในวันเกษียณอายุราชการครู ผมขอมอบหนึ่งบทเพลงแทนใจให้คุณครูสังวาลครับ ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรีพอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ขอให้ครูสังวาลมีความสุขค่ะ
สามสิบเจ็ด ปีที่สั่งสอนทั้งศาสตร์ศิลป์ ให้ศิษย์สิ้นสงสัยไร้กังขา ทั้งคณิต วิทย์ไทย หลายวิชา ที่ปรึกษาชั้นป สาม งานการเงิน ตั้งแต่เรียนเขียนกอไก่ทั้งนับเลข นิทานเสกสอนสั่งสร้างนิสัย ขัดเกลาจิตศิษย์อยู่ให้รู้ไว ว่าสิ่งไหนนั้นควรทำไม่ควรทำ ในวาระการเกษียณเวียนมาถึง น้อมคำนึงน้อมจิตลิขิตสาร ขอวางชอล์กวางสมุด แปลงลบกระดาน ฝากน้องๆสอนลูกหลานให้ได้ดี
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป